สวัสดีในตอนเที่ยงของวันพุธที่ 20 สิงหาคม 2568 ในตอนเที่ยงวันนี้ก็ได้ออกมาตามหาน้องวาสนา หรือน้องมะรุมพุ่มพวงดวงใจของฉัน ที่ปลูกไว้ข้างทางสาธารณะเนี่ยออกมามากมายก่ายกอง มีหลายรุ่นอย่างที่บอก แต่รุ่นเล็กรุ่นเบบี้ <laughs> รุ่นหลาน รุ่นเหลน นี่รุ่นหลานรุ่นเหลนออกมาทยอยออกกันมา เพราะมีรุ่นใหญ่นี่ รุ่นนี้ใช้งานได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บไป ไหนก็ผ่านมาแล้ว <laughs> อันนี้บอกมะรุมก็จะออกตลอดทั้งปี ทยอยออกไม่ออกครั้งเดียว มีให้เราเก็บกินเก็บขายได้ตลอด ปลูกง่าย เก็บง่าย เห็นไหมเนี่ยมีฝักใช้ได้หลายฝักเลย เดี๋ยวก็จะเลือกเก็บไป อันไหนยังใช้ไม่ได้ก็เอาไว้ 4-5 วันเข้ามาดูก็พอดี นี่ก็ไม่ได้มาดูเขา 4-5 วันก็ได้หลายฝัก อย่างที่บอกว่าที่เขางามแบบนี้เพราะอยู่ใกล้แหล่งน้ำนี่ อันนี้เป็นลำธารน้ำของสนามกอล์ฟฐานอากาศ สนามกอล์ฟโทโบเตมีเขาจะต้องมีน้ำไว้เลี้ยงสนามหญ้าสนามกอล์ฟเขาตลอดทั้งปีจะเห็นนะมันฉีดน้ำ นี่มะรุมของเราก็จะได้อานิสงส์อย่างมหาศาล เพราะต้นขนาดนี้รากเขาอย่างถึงชั้นดินนี่มีน้ำงามลูกเดียว งามแบบประเรประเตอ งามแบบไม่มีที่หยุดยั้งเห็นไหม ระยงระยางอยู่นี่เดี๋ยวก็จะเก็บไป <laughs> ออกมามากมาย วิธีหาเงินแบบง่ายๆครับ อยู่ประเทศไทยถ้าใครบอกว่าจนอดก็ไม่ต้องไปอยู่ประเทศไหนในโลกแล้ว ประเทศไทยเราได้หากินง่าย แค่ลงมือลงแรงไม่ต้องมากแบบผมนี่ มีเงินใช้แล้ว เมื่อเช้าก็ไปปล่อยมา5 กิโล กิโลละ30ก็รับมาแล้ว150 บาท ซื้อกับข้าวซื้อขนมซื้อผลไม้มารับประทานง่ายๆไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน อย่างที่บอกทำได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ลองทำดูก่อนนะครับไม่ต้องเชื่อผมว่ามะรุมนี่ปลูกง่าย แปรรูปง่ายแล้วก็ขายง่ายนะครับ ลองทำมาดูนะครับโอเคครับเราจะรีบเก็บอากาศร้อนกลับไปแปรรูปอีกนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ